สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองแล้วนะครับ ที่เราจะมาเตือนภัยแก๊งเก็บเงินปลายทาง ใครที่ยังไม่ดูคลิปแรกก็คลิกที่ตัว ไอ มุมขวาบนนะครับ อ่ะ เรามาดูกันว่า รอบนี้เป็นอย่างไรนะครับ มีวิดีโอรีวิวด้วยนะครับ แต่ว่ารูปแบบการสั่งซื้อเหมือนกันนะครับ คลิกเข้าไป ปุ๊บ เห็นไหม รีวิวพวกนี้ครับคือมันดึงจาก เว็บ เว็บที่เขาขายของแท้ พวกรีวงรีวิวภาพ อะไรต่างๆนะครับ มันดึงมาลงหมดเลย เนี่ย ดูดิ ชำระเงินปลายทางอย่างเดียวไม่มีโอนนะครับ เป็นไงสุดยอดนะครับ ชื่อเบอร์โทรประเทศเขียนหมด พอเรากดสั่งซื้อปุ๊บ เราไม่สามารถติดต่อได้แล้ว กดได้ไหม ติดตามการสั่งซื้อ อ๋อ อันนี้น่าจะอัพ มันน่าจะอัพเกรด การหลอกของพวกมันครับ มันมีที่ไหนครับ ลำโพงมาแชล รุ่นนี้ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เนี่ย ไม่มีนะครับ คิวเบิร์น ทู หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ของแท้ เก้าพัน หมื่นหนึ่งนะครับ ของแท้ๆนะ โอ้โห แล้วมันไม่หมดไม่สิ้นไปจาก Facebook นะครับ มันจะยิงแอดกันได้สบายอ่ะ เนี่ย พวกลิขสิทธิ์มาทงมาแชลเนี่ย ทำไม ทำไมปล่อยให้เป็นขนาดนี้เลย ไม่เข้าใจจริง ก็มีคนโดนตลอดเลยนะครับ ทุกรอบมันมีทุกเดือน ไอ้พวกนี้มันยิงแอดมาทุกเดือน แล้วมันไม่ได้ยิงเว็บเดียวนะ มันไม่ได้ยิงเพจเดียว มันยิงกันเป็นสิบเพจ นี่นี่เดี๋ยวมีวิธีการจัดเตรียม เปลี่ยนคืนสินค้าด้วยนะ นี่คือการอัปเกรดพวกมันเลยนะครับ ไมเชล เป็นไงครับ เอ๊ะ มาเชล ไมเชล นี่ก็รู้แล้วนะครับ ไอ้พวกนี้มันสุดยอดจริงๆเรากดสั่งซื้อดิ ไม่ได้นะ ผมอยากให้ พวกคุณแชร์กันไปเยอะๆมันจะได้ไม่ต้องมีคนโดนหลอกอะไรพวกนี้อีก เหมือนคลิปแรกที่ผมเล่าไปให้ฟังว่าผมก็เคยโดนที่ว่า สั่งลำโพงมอนิเตอร์ครับ แล้วมันส่งมาเป็นช้อน ช้อนกับถ้วยสแตนเลสอะไรเงี้ยเราเขย่าเราดูรู้เลย เสียงมันดังก้งเก้งก้งเก้งอะไรเงี้ยเราสั่งลำโพงมันมันมันไม่ใช่เสียงลำโพงอะ เขย่าดังขนาดนั้นอะใช่ไหม ผมก็บอกพนักงานตีกลับเลย ของไม่ตรงปกพนักงานเขาบอกว่า ถ้าพี่รู้ของไม่ตรงปกพี่ไม่ต้องแกะแล้วบอกพนักงานเลยว่าไม่รับ ให้ตีกลับของไม่ตรงปก อ่ะเรามาดูเว็บ ไอ้เรามาดูเพจมันบ้างดีกว่าเพจมันเป็นยังไง ใช้รูป King Power ด้วยนะ สุดยอด สุดยอดเลย King Power ผู้ติดตามสามสิบหกคน สุดยอดเลยครับ โอ้ อาเขต ดูดิเนี่ยเพจมีแค่นี้ มันทำเมื่อสิบธันวาเหรอเนี่ยรูปล่าสุดสิบธันวาเนี่ย วันที่สร้างเพจสิบธันวานะครับโอ้โห นี่สดๆร้อนๆเลยนะ ดูดิ สร้างปุ๊บยิงแอดผ่านปั๊บ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย โอ้โห ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ มันมีเยอะนะไอ้พวกนี้แล้วมันจะอัพ มันจะอัปเกรดการหลอกของพวกมันมาเรื่อยๆนะครับ มันไม่หมดไปอ่ะ ต้องฝากกันกด กดแชร์ไปเยอะๆครับ นะ วันนี้ก็ จบแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะมาลง ให้รู้เท่าทัน การหลอกลวง กันด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบขอบคุณครับ